ทอง สวัสดีครับ
ลีโอนาไดต์คือชั้นดินปนถ่านหินลิกไนต์คุณภาพต่ำที่ไม่สามารถนำไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งมีอินทรีย์วัตถุสำคัญคือกรดฮิวมิกแทรกอยู่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จึงทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่ากรดฮิวมิกมีคุณสมบัติช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี
พอเราได้ตัว ลีโอนาไดต์มาแล้วนะครับ เราก็นำมาทำการคัดแยก แล้วก็เอามาบดให้ได้ขนาด เราก็เอามาทำปฏิกิริยากับสารสกัด แล้วก็แยกเอาตัวน้ำฮิวมิกเหลว ค่าความเข้มข้นจาก pilot plant งานวิจัยของเราเนี่ยมีค่าความเข้มข้นของฮิวมิกเนี่ยประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตะกอนของเขาเราก็นำมาเป็นส่วนผสมของปุ๋ยดิน
กฟผ.ยังได้ร่วมกับสวนเมลอนลุงสิงห์สร้างแปลงทดลองปลูกเมลอน โดยนำฮิวมิกมาใช้ พบว่าเมลอนมีลำต้นแข็งแรง มีผลขนาดใหญ่ขึ้น รสชาติหวานฉ่ำ มีความหวานเพิ่มขึ้นถึงสองบริก ทำให้มีมาตรฐานความหวานที่ สิบห้า บริก และในบางช่วงยังเพิ่มไปถึง สิบเก้า บริก จึงเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
ก่อนใช้กับหลังใช้ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ใบใหญ่ขึ้นต้นอวบขึ้นผลผลิตดีขึ้นครับ
นอกจากนี้ กฟผ.ยังสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนผลิตฮิวมัสล้านปีบ้านนาสัก โดยการนำลีโอนาไดต์มาต่อยอดเป็นอินทรีย์พรีเมียมเกรดปรับปรุงดิน ปัจจุบันผลิตสูงสุดถึงวันละ ห้า ตัน ทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ถือเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชนอีกด้วย